ใช่ใช่
โซดาโทรศัพท์แม่เหรอ
เอา โอ้ย บาย โอ้ยเกือบถึงแล้ว โอ้ยแล้วก็นี่ก็
มันของไอ้พัด
เกือบ
มันของไอ้พัดก็ไม่ชัด
เฮียเส้นอุ้ยโอ้
แต่ว่า แต่ว่าไอ้พัดมันมีเครื่องของมัน
โอ้
มัน
โอ้ โอ้ยนะ ตรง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  โอ้ย
พรเบาๆดี
อะไรวะ จะบ้าตาย
เนี่ยเนี่ย มันต้องแก่
มังกร
ฮะ
รักแม่ไหม
บ้าตาย
ใช่เปล่า
แม่เป็นไรอ่ะ
บอกแม่ บอกว่าแม่ข่วนมังกรด้วยเหรอ
มา เจ็บ
แม่รักพี่ชีดคนเดียวนะ ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย บอกรักใครก็ต้อง
มารักกันคนเดียว
อ๋อต้องรักกรคนเดียว โซดาหิวข้าวไหมลูก
อย่า
โอ้ย
เรื่องไหน
เบลเลย โอ้ย อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ถามแบงค์ กูก็ยังว่าอยู่มันเลย ทำไม ถึงว่าลงอยู่
ดิ้ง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 ติ้ง
แม่หิว
ฮะ
หิว
หิวอะไรอ่ะกินอะไร ข้าวเหนียวไหม
กิน
กินอะไรกินบ้างลูก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
กินไหมก่อน
กิน
ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ
มันเป็นรูปอะไรวะ อืม
พี่เจหิวไหมลูก หิวไหม
ไม่ค่อยหิวครับ
ฮะ
มีอะไรกินเหรอครับ
เหนียวหมูปิ้ง
มีไหมครับ
มี
เหลือครับ
มาดิไปกินกับพี่วายไป
อยากกินครับ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ แม่ก็เรียกพี่วายเฉย ชื่ออะไรนะ
ที่โทรมา
พี่โซดาไปกินกับพี่โซดา
อะไร
เรียกพี่วายเฉยเลยชื่อโซดาเรียกพี่วาย
ครับ
ไปไหน
อะไร กี่โมง20 นาที
ไม่หิวข้าวลูก โอเค จำไม่ดำจำจำตาดีดาดีดาดีดำตาดีแม่มือเปิดไม่ได้ให้พี่ชี้เปิด พี่ชี้เปิดนะให้น้องหนู
อืม
เดี๋ยวหกกินก่อน
ทำนมเหรอขอคิดก่อนนะ ถาม ถามเอิญก่อนไหม 24แล้วเหรอ ไม่ได้เหรอ
อืม
อร่อยไหมหิวเหรอหอมสิ รักแม่ไหม รักแม่ไหม
บึงใหญ่ว่ะ
แม่แกล้งก่อนเหรอ เหรอ ฮะ มือไปโดนเถอะไอ้แบบเนี้ยใช่ไหม
อืม
มือไปโดนเถอะไม่ได้ทำ
อืม แดงเลย
ถ้าบึงใหญ่ต้องยกให้พี่แก้ม
ฉันไม่ได้ทำเธอเถอะ
นี่มันกรีด
เจหิวก็ไปกินนะลูก ไปกินเลย
เหมือน
พี่ชีสหิวไหมลูก
อะไรวะ ก็ไม่ค่อยค่ะ อุ้ย
ตีดีดิงติงติงตีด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 ิงตีดี พี่โซดาคนสวยไม่เจอนานสวยขึ้นตั้งเยอะใช่ไหม
แต่หนูเท่ใช่ไหมแม่
ฮะ
แต่หนูเท่ใช่ไหม
อะไรนะ
แต่หนูเท่ใช่ไหม
อะไรนะ
แต่หนูเท่ใช่ไหม
ฟังไม่ได้ยิน
ชิดบอกว่าชิดบอกว่าส่วนหนูเทใช่ไหม
อ๋อส่วนเท่พี่โซดาสวย ส่วนพี่ชิดเท่
ดู
ส่วนพี่ชิดพี่เล
อ๋อคิดเลย
อะไร
ตาดีดำตำตำตาดีดาดีดาดีดำตาดีดาดำดำ เจ พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะ ดีใจไหม หรือจะอยู่อีก
กลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
เขาบอกให้อยู่อีก5 วัน คนที่อพยพเขาให้อยู่อีก5 วัน
ใช่เหรอ
บ้านโน้นด่านปิดแล้ว
ใช่
ใช่เหรอ
ใช
มั่ว่ คนที่อพยพเขาให้อยู่อีก5 วันลูกบอก
อ้าวมันยังรู้เนี่ย รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
เอ้า ก็เห็นในโทรศัพท์พ่อ
เห็นในโทรศัพท์พ่อ
อยู่อะไร เอ้ยไม่ เปิดเรื่อง
ยังแม่ไม่กลับหรอกแม่เมาแล้ว
พรุ่งนี้ก็ยังต้องกลับอยู่อีก 5 วัน
เดินหาแม่
ฮะ
เดินหาแม่มาเลย
ไม่รู้มันหิวหรือเปล่า อีกคนนึงเขาบอกว่า อีกคนนึงเขาบอกว่าสนใจลูกบ้างเลยไม่ใช่สนใจแต่แดก
อะไรนะ
อีกคนนึงเขาว่าแม่ไอโซดา
เออ
ว่าไอ้นก มึงก็สนใจลูกบ้างเหอะ มึงเคยถามลูกไหมว่าลูกหิวไหม
แล้ว มึงเลยมาเอาข้าวให้ลูกกิน
ใคร
มึงเลยมาเอาข้าวให้ลูกกิน
โอ้ยมันถามตั้งนานแล้วเหอะตั้งแต่ก่อนพ่อไปซื้อเบียร์แล้วเหอะ นั่งฟังมันทะเลาะกันเรื่องทำงาน จาดีดำจำจำจาดีดาดีดาดีดำใช่ไหม จาดีดำจำจำ
งำงำ แซ่บหลาย
อ๋อไอโซดามันอยู่มสอง
ฮะ ก็นึกว่าอยู่ป.3
นี่ จะมาปทรงปสามเลย
อยู่ม.แล้วนะ
เอาที จุ๊บที
พี่โซดาอยู่ม.อะไรนะ
เอาจุ๊บที มสอง เอาจุ๊บที
ตอนแรกก็นึกว่าอยู่ป.3
จุ๊บที จะกินข้าวเหรอ
ฮะ
อ่ะพ่อ ถามดีๆ
อะ
จอน
อะ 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 อะอะ อืมอืม
ไปไหนมาลูก ฮะ ตามแม่กลับบ้านเหรอ อิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มยัง
เห็นไหม
ทำไมอิ่มอ่ะ ฮะ อิ่มแล้วเหรอ แม่ไปล้างมือนะ
ครับ
แล้วกินน้ำนะ
ครับ
เจนี่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ
เอ๋ พูดเยอะเกินไปในตุดแตก
มากินน้ำมา ก่อน หอมสิ ไปนั่งเล่นกับพ่อเด้อ กินอีกแก้วหนึ่งขี้สีเขียว ไม่น่ารอด
เฮ้ย มันจะไปไงวะ อ๋อ แผนซ้อนแผนว่า แบบนี้แผนซ้อนแผน ว้าวทุกคนแบบนี้มีแผน ซ้อน แผนว่ะ ถึงด่านนี้สักที คนลองพลิกหน้าจอโทรศัพท์สิมันก็จะกลายเป็นเลข96เหมือนเดิม ตะกี้ใครพูดอะไรวะ อ๋อ อะไรวะ 900แล้ว แพ้แดนแพ้แดน
คงไม่ต้องตามกูไปเข้าห้องน้ำหรอกมั้ง
ถ้าไม่ข้ามแม่น้ำสามารถสร้างสะพานไปยังฝั่งตรงข้ามแม่น้ำได้อย่างไร จะทำให้เด็กสะดุดตาได้อย่างไร วิดีโอนี้ฉันกัน ในวิดีโอนี้เราจะมาสร้างสะพานกัน นี่คือการใส่ลงไปถึง 40 กิโลกรัม
เด็กจริง
แต่ถ้าฉันไม่ได้ แต่ถ้าฉันออกแบบให้ทำจากเหล็ก ออกแบบให้เป็นรูปแบบโครงถักเหล็ก คานที่วางตัวในแนวนอนก็จะมีค่าคานที่วางตัวในแนวนอนสามารถรองรับได้เต็มที่ น้ำหนักที่รองรับได้ถึง 40 กิโลกรัม แล้วเราจะใช้หลายๆตัว หลายตัว แล้วฉันจะใช้หลายตัว แล้วเราจะใช้คานเหล็กหลายตัวเชื่อมต่อพวกมันเข้าด้วยกันแบบนี้ จากนั้นก็ปูด้วยแผ่นจึงประกอบเป็นโครงสร้างที่สามารถรองรับรถถังได้ ปัญหาคือ จะทำอย่างไรในกรณีที่ไม่ข้ามแม่น้ำ สร้างสะพานแบบโครงถักนี้ได้อย่างไร เพื่อจุดประสงค์นี้ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมศาสตร์ได้ติดตั้งลูกกลิ้งจำนวนมากที่เหนือแม่น้ำ โดยเฉพาะสองอันด้านหน้าเป็นแบบนี้ มันสามารถแกว่งไปมาได้ ยังเรียกว่าเป็นลูกกลิ้งกระ ตั้งลูกกลิ้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะสามารถตั้งอยู่บนล้อได้ เริ่มก่อสร้างโครงถักเหล็กแล้ว จัดการให้เรียบร้อย ที่ด้านข้างของโครงถักเหล็ก ยังต้องติดตั้งคานที่ทำหน้าที่เป็นเสาค้ำอีกบางส่วน จะทำให้โครงถักเหล็กแข็งแรงยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะทำการติดตั้ง ระหว่างโครงถักเหล็ก2 ชุด
โอ้โห
ใช้หมุดในการเชื่อมต่อเพื่อให้โครงสร้างมีความมั่นคงยิ่งขึ้น
นอนดึกกันจังเด็กน้อยอ่ะ
ระหว่างโครงถักเหล็กยังต้องเชื่อมต่อกับเสาค้ำกันสั่นอีกด้วย จากนั้นก็จะติดตั้งคานขวางและเสาค้ำต่อไปเราจะติดตั้งชุดถัดไป ต้องให้ความสนใจว่า ในการติดตั้งชุดนี้ โครงถักเหล็กต้องยกขึ้นไปข้างบนที่มุมหนึ่ง ส่วนเหตุผลเราจะแจ้งรายละเอียดต่อไป จากนั้นเราจะติดตั้งโครงถักเหล็กใหม่ ในขณะนั้นน้ำหนักของทั้งสองด้านจะเท่ากัน ในขณะนี้ใช้เพียงไม่กี่คนก็สามารถผลักโครงสร้างทั้งหมดได้ ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หลังจากนั้นเราที่ด้านซ้าย จะทำการเชื่อมต่อโครงถักเหล็กใหม่ต่อไป เนื่องจากน้ำหนักที่ด้านซ้ายค่อนข้างมาก ดังนั้นโครงถักเหล็กด้านซ้ายจะตกลงมา จากนั้นโน้มตัวไปยังพื้นดิน จากนั้นเราสามารถดันโครงสร้างทั้งหมดได้ แล้วย้ายต่อไปข้างหน้า แต่เมื่อเราเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งนี้ หากยังเคลื่อนไปข้างหน้าอีก โครงสร้างทั้งหมดจะเสียสมดุลและเกิดปัญหา ดังนั้นต้องการให้โครงสร้างทั้งหมดสามารถรักษาสมดุลได้ แรงบิดทางซ้ายต้องมากกว่าทางขวา
นี่
เรากลับมาที่ตำแหน่งนี้
ใช้วิชาตัวเบา
ตำแหน่งนี้เป็นขอบที่สุดที่โครงสร้างจะเสียสมดุล เพื่อที่จะสามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ต่อ เราสามารถเพิ่มที่ด้านหลัง เพิ่มชั้นแนวนอน 3 ชั้น และโครงถักเหล็กในแนวดิ่ง โครงถักเหล็กประเภทนี้มีน้ำหนักถึง 4,200 กิโลกรัม โครงสร้างคานเดี่ยวที่ได้ทำการประกอบก่อนหน้านี้ มีน้ำหนักเพียง 1,300 กิโลกรัม ดังนั้นแรงบิดทางซ้ายจึงสูงกว่ามาก ตอนนี้เราสามารถดำเนินการต่อได้ โดยการเคลื่อนที่โครงสร้างไปข้างหน้า ขั้นตอนถัดไป เราแค่ต้องคำนวณให้ถูกต้อง แรงบิดทางซ้ายต้องมากกว่าทางขวา ก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้
พอถึง 200
ขณะที่โครงสร้างสะพานยาวขึ้นเรื่อยๆ
อีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปสั้น
ในความผิดและแรง ส่วนหน้าของโครงสร้างสะพานจะต่ำลงเรื่อยๆ ดังนั้นเพื่อให้โครงสร้างสามารถเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น
ที่หาดูได้ ในช่อง ครับผม
ส่วนหน้าของโครงสร้างจึงได้รับการออกแบบให้มีรูปโค้ง เมื่อสะพานเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งนี้ แรงบิดด้านขวาจะมากกว่าด้านซ้าย สิ่งนี้จะทำให้โครงสร้างด้านขวาลดต่ำลง จากนั้นจะตกลงไปยังฝั่งแม่น้ำด้านขวาโดยตรง
เฮ้
ต่อมาแต่ละบุคคลนำแจ็คไฮดรอลิกไปด้วย จากนั้นใช้แจ็คไฮดรอลิกยกด้านหนึ่งของโครงสร้างขึ้น และติดตั้งตลับลูกปืน 2
หายไปนานกัน
ขณะนั้น คนฝั่งตรงข้ามแม่น้ำจะสามารถผลักสะพานได้
ไม่เจอนานกันใช่ไหมครับ
เคลื่อนที่ต่อไปยังฝั่งแม่น้ำด้านขวา เมื่อทั้งแม่น้ำถูกคลุมด้วยโครงเหล็กแบบ2ชั้น โครงเหล็กทั้งหมดได้รับการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้รื้อถอนโครงเหล็กเดี่ยวที่อยู่ด้านหน้าออกให้หมด
ผม
ต่อมาในด้านขวาของโครงสร้าง
ได้ ล้างเครื่องโทรศัพท์เพราะ
จะมีการเพิ่มฐานยึดและการสนับสนุน การดำเนินการในด้านซ้ายก็เช่นเดียวกัน
โทรศัพท์ ติด ไวรัส
สร้างโครงสร้างเหล่านี้ให้เรียบร้อย ภาพสิงโตบนฟ้าที่อยู่ด้านหลังสุด
แต่ว่าก็หายไปแล้ว
สะพานโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สะพานนี้ยังถูกเรียกว่าสะพาน มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองการบิดเบือนมีการเกินจริง
แล้วแหละ เออ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อีหลี
จากท้องทะเลนอร์เวย์สู่จานแห่งความสุขของทุกคน จากท้องทะเลนอร์
อีหลี
ยุติลง
กล้วย ไม่ใช่
มาเกาะติด สถานการณ์กันนะครับทุกคนนะ ครับผมได้รับแจ้งนะครับด่วนเลยเนาะ นะครับจริงๆวันนี้ผมว่าจะหยุดรับแจ้งข่าวแล้ว แต่ก็ทหารหน่วยที่ผมดูแลเนี่ย ติดต่อมาแล้วก็หายไปเลย นะครับ ติดต่อมาแล้วก็หายไปเลยนะครับขออนุญาตแจ้งเป็นไลฟ์สดก็แล้วกันนะครับนะ ผมเปิดเป็น VPN นะครับประเทศกัมพูชาไม่สามารถมองเห็นไลฟ์สดนี้ได้นะครับผมใช้ระบบ VPN โอเคนะครับทุกท่านใครที่ได้รับชมคลิปนี้แสดงว่าเป็นปวงชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับผมที่ปราสาทดวนโตรนเนี่ยนะครับคือปราสาทที่ผมขึ้นไปส่งข้าวเมื่อคืนนะครับ คือปราสาทที่ผมขึ้นไปส่งข้าวเมื่อคืนในเขตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นปราสาทสำคัญเลยตอนนี้เนี่ยนะฮะทหารกำลังประชิดชายแดนแล้วก็ตรึงกำลังอยู่แล้วก็ฝากผมแจ้งข่าวให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นคือหมายความว่า หลังจากที่เจรจาการชุมนุมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับประชาชนบางกลุ่มก็อาจจะนิ่งนอนใจเพราะคิดถึงบ้านตัวเองอยากจะเข้าไปในเคหสถานอย่าเพิ่งเข้าไปเด็ดขาดนะครับจนกว่าจะมีประกาศคำสั่งจากแม่ทัพภาคที่2หรือทหารนะครับหรือว่าจะมีคำสั่งจากมท.1นะครับหรือจะมีคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยหรือกรมการปกครองที่ดูแลท่านนะครับเอาง่ายคือกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ผมดูแลท่านนั่นแหละนะครับผมจนกว่าจะมีคำสั่งนะครับท่านถึงจะเข้าไปในพื้นที่บ้านเคหสถานของท่านได้นะครับตอนนี้ปราสาทดวนตวนที่ทหารแจ้งผมมาแล้วก็แจ้งผมมาตั้งแต่
อะไรวะ
21:30 น.นะครับแล้วก็สัญญาณก็หายไปเลยผมใช้เวลาตัดสินใจโพสต์ก็คือ15 นาที15 นาทีผมจึง ข่าวกรองนี้ออกไปเพราะผมกลัวมันผิดพลาด นะครับแล้วผมมีการตรวจสอบอยู่2หน่วยนะครับที่ผมได้ดูแลอยู่นะครับปรากฏว่าที่ผมส่งมาก็คือเป็นความจริงนะครับ
อะไรเนี่ย
มี2หน่วยที่อยู่ตรงนั้นผมไม่บอกว่านะครับผมยืนยันจาก
เออยิงจริง ไอซองดูฮีกำลังแจ้งเตือนประชาชนไลฟ์สดมีอาวุธหนัก
ตัวเองกินยาให้แล้วกินยาให้แล้วไอ้นี่ด้วย มาเลย ในกลุ่ม ในกลุ่มนะ ดูทำงานดูทหารไว้ดู เดี๋ยวเขาทัก เดี๋ยวเขาทักเข้าไปในกลุ่มแล้วเองทักตอบนะ ฟังนะ แล้วเองทักตอบเขา แต่แรกหมดเรื่องห้าทุ่มเอง
25 ชั่วโมงกว่าและ
ทุกคน
โอ้แบตหมดแล้วอ่ะ เล่นแล้ว
ใช้ชาร์จอยู่เหรอ
โดนผมพับอยู่ โอ้ย มา ปลั๊กไหนเสียบไม่ได้นะ อะไรนี้ ชักเลย ชัก ชักอะไร ไม่ใช่โทรศัพท์ฉัน